มีอยู่ในบัว แก๊สเจ้าก็ได้นั่นเดี๋ยวปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สใหม่
เสร็จป้าบัวเอาข้าวคั่ว
ปิดแก๊สใหม่สิ
ข้าวคั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะเป็นไร
แก๊สมันไม่ได้ ไม่ได้ แก๊สมันไม่ออก มีแต่แก๊สแต่มันไม่มีไฟ เออเอา เพราะว่ากลิ่นแก๊สมันออกแต่ว่ามันไม่มีไฟ มันได้กลิ่นแต่แก๊สแต่ไฟไม่มี
แม่ครัวหัวป่าแม่ครัวหัวป่านะพวกเราวันนี้
ดูคลิปกันไปยาวๆนะครับ
ยาวๆเลยเหรอ
ทำหัวหัก หัวหักขึ้น
เรือครึ่งหนึ่งเรือ
เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ FC ใส่ทุนปูนไปเลย เดี๋ยวมันก็ยุบ
ผมนอนผมกลับมานอนจะประดง แม่ที่ตีย่ามาเลย
ได้ร่มพอ
เมื่อยแล้วแต่ว่าย่าตอนฝนตกกันละ ขึ้น
กะว่าจะยืนกินแซ่บๆนะเนี่ย
ชูรสน่ะเป็นแบบ
ตั้งหัวขวาง
ไม่รู้จะตั้งหัวข้ออะไร
หัวข้อมันยังไง
ลุยครัวที่โคกหนองนาลุงพลนะครับ FC ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังเร่งไม้เร่งมือนะครับนะ ทำกับข้าวกันอยู่นะครับ
นี่นะคะ
นี่ฮะ
ฝั่งทางโน้นนะคะนี่ค่ะ
ขูดหูเลยเหรอ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลารับชมกันแบบต่อเนื่องนะครับ FC
เฟื่องเอาเยอะไหมเนี่ย เฟื่องเอาหมดเลยเหรอ
ขอสักนิดนะ
นิดเดียวพอนะ
นิดนึง
10 วิพอ
จ้า
นู่นนะตอนนี้ป้าบัวกำลังผัดข้าวนะครับ FC หรือเปล่า โอ้
คั่ว
โหไม่ขัดเลย <laughs> รอเล่นนะฮะคั่วพริกอยู่นะครับ FC ผมบอกผัดข้าวป้าไทยบ้านถึงกับตกใจนะครับ
ไม่เราพวกนี้ว่าเราผัดข้าวเนาะ
นี่ฮะ วันนี้เสนอเมนู ลาบหมูและก็ ย่างเนาะย่างหน้ากากนะครับ FC นะ ยังไงก็เดี๋ยวรอ
เหมือนน้ำเหนียว
โอ้เน็ตแรงนะวันนี้
แรงเหรือเนี่ย100 กว่าเนี่ยนะหัวใจยัง 3 กิกเลย
เน็ตแรงนะ นู่นกับผมไว้ข้างบนนู่นไม่เอาลงเลย นู่นอยู่บนหลังคานู่น
ผมไม่ได้เอาเสาสูงมา เออตรงนี้เอา work อ่ะ
ก็ซอยใช่ไหม
แล้วอ่ะ
ก็ซอยใช่ไหม
แหมมุมเนี่ยนะ
ซอยเดี๋ยวหนูจะ
กลางน้ำยิ่งแจ๋ว
โอ้เอาของก็พอละมั้งครับ
ทำกินหมดเลยบอกพี่เฟื่อง
หมดเลยแล้วก็หลายคนหมดเลย
FC
โอ้หมูสัน อ๋อ
สวยสวย สวยสวยสวย
ถ้ามันจะมีสันในไว้สันในไว้ซอยแล้วก็
นะครับจาก
นั่นสันใน
สับ นี่
FC ใจดีนะครับคุณตะวันเนาะ
ซอยแล้วก็สับ ค่ะเพราะว่าลาบอันนี้ต้มก่อน
นะครับ
ต้มไส้แล้ว
จัดหนักจัดเต็มให้พวกเราวันนี้นะ
อร่อยไม่อร่อยก็กินไปด้วย
อิ่มกันแน่นอนนะครับทุกท่าน
อร่อยแล้ว
นี่ฮะ ป้าไทยบ้านกำลังซอยนะครับ
เอาอีกแล้วครับไม่ต้องเอาอีกแล้วอยู่ไม่เป็นแล้วครับผมตอนนี้
เนี่ยคนละไม้คนละมือนะครับ FC
ขบวนไฟกลางรถได้ไหม
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับนี่
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเนาะผมอยากช่วยอยู่นะ
กินข้าวก็พอแล้ว
ผมจอดไว้นี่แหละไอพี่โจพากลับไปชาร์จให้ ตอนเช้าก็เอามา
หรือว่าช่างพงจะเอาไปให้อีกคันหนึ่ง
<laughs>
ไปชาร์จ
อ้าวให้เมย์กินกับ งานเขางานพอแล้วแม่เขาพ่อบอกให้พ่อ อันมาพ่อใหญ่ค่ะ
นี่เรามี กิน
ให้ไม่ต้องกินกับ
หน้ากากอ่ะ
คือ
ใส่จานเลยระบัวใส่จานเลย ถ้าไม่ใส่จานเยอะเดี๋ยวมันจะไหม้
นี่จะต้มกินก่อนเนาะ
ต้มไส้ต้มไส้
นี่ FC นะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ครัวเนาะ ครัวโคกหนองนาลุงพลนะฮะ ทีมแม่ครัวกำลัง ทำกับข้าวกันอยู่นะครับผมก็อัปเดตให้ดูเนาะ ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
พี่พงศ์จะซึมน้ำตาแล้วครับตอนนี้
จัดไปอีกหนึ่งคลิป
แม่ทินค่อยคลุกเด้อแม่ทินนี่น้ำหมัก
จะไปไหนอีก ขี่แน่อีเวะเอาให้มันได้คนสมงเลย เดินไปเลย
แล้วนี่ต้องปรุงเลยบอกทำต้มไส้ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงแล้วจ้ะ เพราะว่าต้มให้มันเปื่อยที่
ขอจบที่นี้นะครับผม
นั่นเราก็จะเอามาชิมดูว่ามัน
ครับสวัสดีนะครับ
ปรุงก็คลุก
ไปลูกหาเงิน
เพราะว่าเขาล้างมาแบบนั้นเนาะ
แล้วนี่จะทำเป็นลาบเป็นฟักฟักฟักหรือบ่หรือว่า
จ้ะ ลาบอันนี้แหละสันในพี่อนุวัฒน์จะลาบเยอะไหมถามแก อ่ะลาบเยอะมั้งเนาะ
พอดูว่าส่วนหนึ่งพบผ้าถุง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็อัปเดต
เป็น
หรือไม่งั้นเอาเนื้อ
กันต่อเลยแล้วกัน
มาลาบก็ได้ อันนี้ไม่สวยลาบ
อัปเดตกันต่อเลยแล้วกัน
อันนี้สันมา
นี่พี่เสร็จหรือยังพี่เฟื่อง
คลิปนี้ของใครครับ9 นาทีแล้วครับ
เสร็จแล้วจะล้างอยู่
ป้าที่บ้านลงเลย
ลงเลยใช่ไหมครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าท้ายบ้านด้วยนะครับนะ FC ที่สำคัญอย่าลืมช่องกัปตันนะครับ
อันนี้นะคะ
แค่นี้
สวัสดีครับ
อันนี้ลาบ
สวัสดีนะคะอยู่กับฮันนี่ที่กกอกนะคะ
อันนี้ก็ย่าง ไม่
วนแล้วเหรอ
ทำยาก
เอาใหม่ไหมครับเอาใหม่ไหม
ปลาร้าขนาดนี้ได้
ยัง
เอาอีกไหม
เอาอีกรอบก็ได้อีกคลิปหนึ่ง
อย่าบัง
ขึ้นเลย
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับนะยังอยู่กันต่อกับภารกิจทำกับข้าวมื้อเย็นของพวกเรานะฮะ FC
อันไหนลาบไม่ถึงใส่นี่ก็ได้เพราะว่ามันต้องรวนอยู่แล้วเนาะ
และก็สวัสดีไปยัง FC ป้าไทยบ้านด้วยฮะ ให้เสียงภาษาไทยโดยกัปตันนะครับทั้งสองช่องเลย รับชมกันต่อครับ
ตั้งก่อนนะ ต้มก่อน เดี๋ยวมันจะได้
เครื่องนี้ของใครครับ8 นาทีแล้วครับ
ของแม่บุญถิน
โอเคครับผมขอแม่บุญทิน ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกัปตันดัมซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ